เวลา3 2นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จออกณนะห้องบวบรอพระที่นั่งัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีและพลเอกหญิงสุททิดาวดชิวราลงกรณ์ณอยุธยาในการสถาปนาสมเด็จพระราชนินีในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษณประกาศสถาปนาพลเอกหญิงสุทธ,ธิดาวดชิวราลงกรณ์ณอยุธยาเป็นสมเด็จพระราชินี ราชทานกราบองคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละองธุรีพระบาทประกาศสถาปนาสมเด็จพระราชินีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาปชิราลงกรณ์บดินทรเทพพยัวรางกูลมีพระราชโองค์การโปรดกล้าวโปรดกระมมงให้ประกาศว่าโดยที่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาพิเศษสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดา วัชิราลงกรณ์ในอยุทยาถูกต้องตามกฎหมายและราชประเพณีโดยสมบูรณ์ทุกประการแล้วจึงมีพระราชโอการให้สถาปนาผลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ในอยุธยาพระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดาทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยศยยทานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช2562เป็นปีที่4ในรัชกาลปัจจุบันด้วยกล้าวด้วยกระหมอ่อมจากนั้นพลเอกหญิงสุธิดาวชิวราลงกรณ์ณอยุธยาฟอทุลอทุลีพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายกรวยกระทงดอกไม้ทูบเทียนแผ่แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังใบมะตูมและทรงเจิมสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานยเรื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจาักรีบรมาราชวงศ์เรียนรัตนาภรรัชการที่10ชั้นที่1และพระราชองค์การสถาปนาแก่สมเด็จพระราชนีสุทธิดาจากนั้นผู้อำนวยการเขตดุสิตเฝ้าทูลออทูลรีพระบาททูกลก้าทุนกระหม่อมถวายสมุดจดทะเบียนราชาพิเศษสมรสทรงลงพระบรามาภิไธยและพระนามาภิธยในสมุดทะเบียนราชาพิเศษสมรส ในการนี้สมเด็จพระเทพพรารัราชดาสยามบรมาราชกุมารีทรงลงพระนามาพิไทยในฐานะทรงเป็นสักขีพยานและพลเอกเปรมเินสุรา,น,านนท์ประธานองคมนตรีลงนามในสมุดจดทะเบียนราชาพิเศษสมรสในฐานะสักขีพยานต่อจากนั้นพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทุนกล้าทุนกระหม่อมถวายทะเบียนราชาพิเศษสมรสแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี